สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Richteam สร้างรายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของวันนี้แล้วนะครับ น่าจะได้ลงราวๆประมาณสัก2ทุ่ม2ทุ่มครึ่งนะครับ ทุกคนก็สามารถมาร่วมกิจกรรมเนอะกดรับ True Money Wallet ฟรีไปใช้กันได้แบบฟรีๆได้เลยนะครับ ประมาณมูลค่า 40 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมาสร้างซองจัดกิจกรรมกันนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเริ่มต้นเราไปสร้างซองก่อนเลยนะครับ มูลค่า 40 บาทนะแบบสุ่มจำนวนเงินนะครับ คนที่ได้รับเอาทั้งหมด 20 คนนะครับคำอวยพรเฮงๆรวยๆเหมือนเดิมตรงนี้ผมสร้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลิงก์ซองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปแปะไว้ในช่องปักสตูดิโอนะครับในคลิปล่าสุดเนาะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันนะครับ ซึ่งลิงก์ซอง True Money Wallet ที่สร้างไปเมื่อกี้นะครับมูลค่า 40 บาทเนาะเดี๋ยวจะเอามาแปะไว้ในช่องปักสตูดิโอนะครับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าช่องปักสตูดิโอคืออะไรช่องปักสตูดิโอนะครับจะเป็นช่อง spoil หนังของผมนะครับที่เพิ่งทำขึ้นมานะครับย้ำนะเป็นช่อง spoil หนังของผมนะครับที่เพิ่งทำขึ้นมาเนาะแล้วก็ลิงก์ซองนะครับจะเอามาแปะไว้ในคลิปล่าสุดนะครับนั่นก็คือในหนังเรื่องจอห์นวิกอันนี้เลยนะครับก็คือถล่มแก๊งมาเฟียเพื่อแก้แค้นคืนให้ลูกหมานะครับอันนี้นะครับแนะนำนะว่าลองมาติดตามได้เลยนะครับหนังมันแน่นอนพากย์มันด้วยนะครับแล้วก็เก็บเนื้อหารายละเอียดนี้ครบถ้วนนะครับถือว่าลองมาฟังกันดูแล้วกันเนาะถือว่าสนุกนะครับแล้วก็ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงก่อนละกันนะอันนี้กดเข้ามานะครับลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแปะไว้ในช่วงล่างๆตรงนี้นะครับสำหรับลิงก์ True Money เนาะล่างๆเนี่ยใกล้ๆแท็กตรงนี้นะครับก็จะมาแปะไว้ติดๆนี้เลยมูลค่า 40 บาทนะทุกคนก็เข้ามากดรับได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์ในส่วนของลิงก์หนังอันนี้นะลิงก์ spoil ล่าสุดอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแปะไว้ในช่อง Richteam ด้วยนะครับยังไงก็เพื่อนๆก็กดจากลิงก์ภายใต้คลิปของช่อง Richteam เนี่ยมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เลยนะครับเพื่อนๆก็มารับกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแปะไว้ช่วงตรงนี้แหละก็มารับกัน 40 บาทนะครับเอาเป็นว่ายังไงก็คนที่เข้ามารับซอง True Money Wallet นะครับที่ผมจัดกิจกรรมเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ช่องปักสตูดิโอนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานการ spoil ของผมทุกคลิปด้วยละกันนะครับยังไงก็มีอะไรที่อยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับก็ฝากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝากกดไม่ใช่ฝากกดสิฝากแนะนำแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะเอาไปปรับปรุงนะครับยังไงใครชอบเนอะก็อย่าลืมกดแชร์คลิปไปได้ด้วยนะครับกดแชร์คลิปไปได้เลยนะครับโอเควันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันเนาะก็อย่าลืมมารับกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ